สวัสดีค่ะ พี่เต้ยจาก BRIT Education UK นะคะ วันนี้พี่เต้ยมีแขกคนสำคัญถือว่าเป็น Special Guest เลยก็ว่าได้ สวัสดีค่ะแนะนำตัวให้น้องๆได้รู้จักกันนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับเอ็มครับวัชรวงศ์ม่วงทิมครับเป็น alumni Queen Mary ครับเออสาขา Investment and Finance ครับ
โอเค ก็คือพี่เอ็มนั่นเองนะคะ พี่เอ็มเป็นว่าที่
ครับ
alumni นะคะ
ครับ
ปีนี้ยังทำ dissertation อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เอ็มเรียน Investment and Finance นะคะ
เอ่อ Finance ครับ
ที่ Queen Mary University of London อันนี้ขอถามนิดนึงเลย คือถ้าเป็นสาย Finance น้องๆ ส่วนใหญ่ต้องเข้าใจว่า เอ๊ะ พี่เอ็มต้องจบคำนวณมาหรือเรียน
ครับ
Math มาเยอะไหมตอนปอตรี
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วยแชร์นิดนึง
ก็ background นะครับปอตรีจบเออเศรษฐศาสตร์ครับภาคอินเตอร์ที่มอเกษตรครับก็จะค่อนข้างคุ้นชินกับเออสายคำนวณอยู่แล้วครับพอไปเรียนก็ต้องปรับตัวครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับไม่ยากเกินความตั้งใจครับ
อ๋อ ค่ะ อืม โอเค แล้วอย่างนี้คือในเรื่องของการเรียนทางด้านการเงินหรือ finance เนี่ย แล้วอย่างของน้องเอ็มด้วยก็คือเรียนเป็นแนว investment แบบนี้ แน่นอนต้องมี quantitative skill หรือเรื่องของการคำนวณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในตัวหลักสูตรวิชาเรียนอืม
ใช่ครับ
แล้วก่อนไปเรียนเนี่ยต้องเตรียม research ข้อมูลเยอะแค่ไหนคะว่า เอ๊ะ ต้องเป็น Queen Mary แน่ๆเลยที่เราถูกสเปคมาก
อย่างแรกเลยก็เอออยากอยู่ในลอนดอนครับอย่างแรกเลยก็จะ
อ่า
scope มาได้ค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วก็มาดูเรื่องคอร์สเรียนครับว่า ที่ไหนมีคอร์สเรียนที่เราสนใจถูกใจแล้ว
ค่ะ
Queen Mary เนี่ยเออคอร์สเรียนทางด้าน
อืม
Finance ค่อนข้างเยอะมีให้เลือกเยอะครับ
อืม
ซึ่งพอมาดูแล้วเออหลักสูตรนี้ก็ค่อนข้างตรงใจก็เลยเลือกที่ Queen Mary ครับแล้วบอกกับ
โอเค
Queen Mary ก็เป็นอยู่ในเอ่อ Russell Group ด้วยครับก็เลยทำให้การตัดสินใจไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อ อืม แต่อย่าง Queen Mary นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในมหาลัยที่อยู่ใน Russell Group ใช่ไหมคะที่เรา list ออกมา
ใช่ครับ
แล้วนอกจากในเรื่องของในเชิงของ
ใช่
academic วิชาที่ดูแล้ว match จริงๆกับ background ที่เรียนมาตอนปอตรีเนี่ยค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการเตรียมตัวภาษาอังกฤษยากไหมในในความรู้สึกของน้องเอ็ม
ก็การเตรียมตัวหลักก็คือสอบ ไอ เอล ครับถามว่ายากไหมก็ก็ยากครับก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
ค่ะ อืม อืม
ใช่ครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่
ก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่
ครับ ครับ
แปลว่าอันนี้เราพื้นฐานด้านภาษาคือโอเคอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็พอได้ครับพอได้
พอได้นะ
ครับ
น้องๆที่หลายๆคนกังวลว่านอกจากเรื่องของเอ่อ background ทางด้าน academic แล้วเรื่องของภาษาอังกฤษจะน่ากลัวแค่ไหน พี่เอ็ม confirm มาแล้วนะคะว่าชิวๆ แล้วนอกจากนี้นะคะ อยากให้พูดถึงสาขา Finance ที่ Queen Mary เพิ่มอีกนิดนึงเกี่ยวกับหลักสูตรหรือว่าวิชาที่น้องเอ็มชอบที่สุด
ได้เลยครับเอ่อวิชาแรกเลยนะครับที่ชอบคือ valuation ครับเป็นวิชาที่สอนให้เราประเมินค่าหุ้นของบริษัทที่แท้จริงนะครับว่าบริษัทเนี้ยราคาหุ้นเนี่ยควรจะเป็นที่เท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งรู้สึกว่า
ค่ะ
พอเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยมันสามารถนำมา apply ในการทำงานในชีวิตจริงได้ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็บวกกับอาจารย์แล้วก็
อืม
ที เอ ของวิชาเนี้ยครับค่อนข้าง
ค่ะ
helpful แล้วก็ใจดีครับแล้วก็สอนเข้าใจง่าย
อ่า
ซึ่ง ในการเรียนใช่ไหมครับก็จะมีวิชาเออมีคาบ tutorial ครับเขาจะสอนทำโจทย์อะไรเงี้ยซึ่งวิชานี้เน้นๆไปทางเออการใช้ Excel
ค่ะ
ซึ่งรู้สึกว่าเรียนแล้วไม่น่าเบื่อ ก็เลยชอบเป็นพิเศษครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือวิชาเอ่อ Portfolio Construction Theory ครับซึ่งวิชาเนี้ยเนี่ยจะสอนให้เรามี
ค่ะ
skill ในด้านการบริหารจัดการ
อืม
ความเสี่ยง ต่างๆให้กับนักลงทุนนะครับซึ่งเราก็จะดูที่
ค่ะ อืม
preference ของนักลงทุนว่าเขาจะชอบ เอ่อแบบเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยหรือว่าลงทุนในระยะสั้นหรือระยะยาวอะครับประมาณนี้ใช่
ค่ะ อืม อืม อืมก็หมายความว่าวิชา theory ที่น้องเอ็มพูดถึงเมื่อกี้คือเป็นการเหมือนเราช่วยเอ่อลูกค้าวางแผนใช่ไหมคะในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการลงทุนอะไรต่างๆช่วยดูความเสี่ยงใช่ไหมอะไรแนวๆนี้น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับวิชา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
portfolio ที่เอ่อพี่เอ็มได้บอกมาเมื่อกี้ของ Queen Mary University of London โอเค
ครับ
พอพูดถึงวิชาแล้วในเรื่องของทีม support เมื่อกี้มีแอบพูดนิดนึงว่าอาจารย์แบบ helpful มาก
ใช่ครับ
ตรงนี้ในความรู้สึกของเราคือประทับใจยังไงในเชิงของ academic
ก็หลักๆเลยนะครับก็เช่นถ้าสมมติเรามีคำถามหรือหรืออะไรเงี้ยครับระหว่างการเรียนการสอนพอจบคาบอาจารย์เขาก็บางคนก็จะแบบอยู่ต่อให้นักเรียนไปถามข้อสงสัยอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากเดินไปหลังเรียนแล้วก็อีเมลไปถามเขาก็
ค่ะ อืม ค่ะ
response ค่อนข้างเร็วครับ ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าอาจารย์ support ค่อนข้างใกล้ชิดมากแล้วใน
ใช่ ครับ
แง่ของความที่เราเป็นนักเรียนต่างชาติใช่ไหมคะไปเรียนต่างที่แล้วไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลยเนี่ยอาจารย์ในมหาลัยถือว่าเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับใช่ ใช่
safe zone ให้นักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะของที่นี่ค่อนข้างโอเคเลย
ใช่ครับใช่ครับ